คร หนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรก และจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเรา หลังจากที่เพื่อนอีก 76 จังหวัด เดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำ inner นี้ไว้นะคะว่า หลีกให้แม่เดินก่อนนะลูก พูดไปงั้นแหละค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามีมงแล้วจะพูดอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคำดูถูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆ ถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำสบประมาท มันจะทำให้ฟ้า คิดว่าตัวเองดีพอแล้ว แล้วก็ไม่เกิดการพัฒนา ทุกวันนี้ฟ้าเชื่อว่าฟ้าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้ โดยเฉพาะ กลุ่มนางงามนะคะ ซึ่งก็โดนมันหนักอยู่พอสมควรในช่วงแรก ขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณมากๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ อยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ หนูก็จะมงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอสกับ Miss Grand International รู้หรือยังคะว่ามิตรธุรกิจไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ ด่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกคน ล้อเล่นนะคะ ก็รักแม่ๆทุกคนค่ะ เข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปค หลากหลายไทป์ของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำดูถูกเหมือนเดิมค่ะ ที่ทำให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็พัฒนามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคำดูถูกต่างๆได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่าง makeup หรือว่า hair stylist ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะ พี่อันพุนิยาแล้วก็ ขอบคุณพี่เบสนลินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์เชษฐ์แล้วก็ ขอบคุณพี่ซัน ขอบคุณ ป้าแดดด้วยนะคะที่ ขอบคุณเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆคนแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณพี่แอม อีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณบอสณวัฒน์ขอบคุณพี่ๆในกอง Miss Grand Thailand ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี่แวน พี่หมี พี่เต๋าทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆ Top 10 Miss Grand Thailand ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่อยู่กันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมานะคะ แล้วก็ ขอบคุณรุ่นพี่นางงาม Miss Grand Thailand ทุกๆคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หรือบางคนแม้จะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตาม แต่ว่า ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า หลายสุดท้ายเลย <laughs> จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์